จามจุรีลั่นทม
ลั่นทมเนี่ยแหละมันก็เป็นจามจุรีนะ
หลง100 ปีเหรอเนี่ย
อืม ก็ดู
อันนี้ก็อายุเท่าไหร่พี่
อันนี้80กว่า
อ๋อผมคิดว่า100 ปีประมาณก็ร่วม
81
100 ปี
81
81 ปีร่วม100 ปี ครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้กรมชวนไปเที่ยวนะครับเราจะไปเที่ยว โรงงานผลิตกระดาษ ที่จังหวัด กาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆเป็นโรงงานร้างนะครับเพื่อนๆลำดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาเคารพ
อันนี้ก็เป็น ศาลเจ้าที่เจ้าทางนะเพื่อนๆเป็นต้นไม้
ศาลเจ้าที่เจ้าทาง
คือคน สมัยก่อนเนี่ยก็จะ ค่อนข้างจะวางตำแหน่งไว้ดีนะเพื่อน
เจ้าของที่กันนะครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ ของโรงงานกระดาษนะครับที่จังหวัด กาญจนบุรีนะครับเพื่อน สร้างได้สวยนะครับเพื่อนอันนี้ก็เป็น ดู เป็นน้ำพุนะฮะถ้าเป็นก่อนอาจจะเป็นน้ำพุ อันนี้ศาลนะครับที่ตั้งอยู่บริเวณนี้นะฮะเพื่อนๆศาล พลเอก พระยาพหลพลพยุหเสนานะครับ เพื่อนๆนี่ครับนี่มุมกว้างนะครับ ของโรงงานกระดาษ สวยงามครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ผมว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เจริญแล้วก็ วิวัฒนาการค่อนข้างแบบ ล้ำสมัยเลยเพื่อนๆนะครับ
มันจะเชื่อมกันหมดตึก
ครับเพื่อนๆก็โรงงานกระดาษร้างนี่นะครับที่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก่อสร้างขึ้นในปี 2481 นะครับ โดยมีเจ้าพระยานะครับ พระ หลพลพยุหเสนานะครับเพื่อนๆ เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นนะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็ได้ข้อมูลจากพี่ยามพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยครับ โรงงานกระดาษร้างเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็เป็นโรงงานกระดาษแห่งที่2ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งโรงงานนี้ใช้ผลิตกระดาษและก็ใช้ผลิตกระดาษธนบัตร ที่ใช้ในประเทศไทยด้วยนะครับเพื่อนๆใช้ในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็บริเวณด้านหน้าผมนี้นะครับก็จะเป็น ที่นำไม้มานะครับก็คือหมายถึงนำไม้เนี่ยลอยมาตามแม่น้ำแคว ซึ่งอยู่ด้านหน้านี้ครับด้านหน้านี้จะเป็นแม่น้ำแล้วนะฮะ ก็จะลอยน้ำมาก็คือ แล้วก็ขึ้นมาทางด้านบริเวณนี้ก็คือเนี่ยครับ อาจจะลากขึ้นไปในท่อเนี่ยนะฮะทำน้ำขึ้นน้ำลงประมาณนี้นะครับที่ผมคิดนะครับ แล้วก็เข้าไปในโรงงานนะครับเพื่อน นี่ครับโรงงานค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่มาก ไม้ที่ใช้ทำกระดาษในตอนนั้นก็คือจะเป็นไม้ไผ่นะครับเพื่อนๆก็เป็นวัตถุดิบ เยื่อกระดาษ ในสมัยนั้นก็ดีที่สุดแล้วครับเพื่อนๆในตอนนั้นนะฮะ ต่อมาเนี่ย โรงงานกระดาษเนี่ย เป็นของรัฐบาลไทยนะครับเพื่อนๆก็ รัฐบาลไทยก็ ดูแลกิจการมาในระยะหนึ่ง แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับเกิดประสบปัญหา ขาดทุนครับเพื่อนคณะรัฐมนตรีก็เลยยกเลิกกิจการ ในการทำนะครับ โรงงานกระดาษนี่ครับเพื่อนที่ผมวงไว้นี่คือเป็น สโมสรนะครับเพื่อนๆไว้สำหรับรีแลกซ์สำหรับพนักงานสำหรับ คนที่ทำงานในบริเวณนี้นะครับ คิดดูเพื่อนๆย้อนกลับไป8 ถึง 80 ปีถึง100 ปีมีสโมสรด้วยนะครับเพื่อนๆช่างที่มาทำนะครับก็เป็นช่าง จากประเทศเยอรมันนะครับเพื่อนๆมาต่อนะครับเพื่อนก็คือ คณะรัฐมนตรีเนี่ยก็คือเกิดภาวะขาดทุน ก็เลยมีมติกันให้ ทางด้านเอกชนนะครับมาเช่าต่อ สัมปทานต่อนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำสัญญาเช่าไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นนะครับก็ทำมาได้สักระยะหนึ่ง นะครับเพื่อนๆก็ครบสัญญาที่เช่ากันไว้ ทางจังหวัด คณะกรรมการ จังหวัดกาญจนบุรีครับได้มีมติ ให้โรงงานกระดาษร้างเนี่ย หมดเลิกสัญญาใช่ไหมครับแล้วก็เลย ขึ้นเป็นโบราณสถาน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทางด้านประวัติศาสตร์ ของจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็ อายุอานามก็ร่วมๆ100 ปีนะเพื่อนๆณ ที่ก่อตั้งและถึงปัจจุบันนี้ก็อายุได้ 86 ปีนะครับเพื่อน สถาปัตยกรรมค่อนข้างจะล้ำสมัยนะครับ80 กว่าปีที่แล้วและสร้างได้ขนาดนี้ถือว่า เยี่ยมมากนะครับเพื่อน Amazing มาก เป็นอะไรที่สวยงามมาก นะครับสมัยก่อน นี่ครับเพื่อนๆลองดูบริเวณรอบๆนะฮะ ก็สถานที่นี้ก็เปิดประมาณ6 โมงเช้านะครับปิด6 โมงเย็นกลางคืนไม่เปิดนะครับปิดนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมมาประตูด้านหลังนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดินเข้ามาได้สักระยะหนึ่งเนื้อที่มันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลยดูได้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ เนี่ยแหละครับ ที่ดึงจากไม้ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับอันนี้ก็เป็น ถ้าจะเป็นเครื่องจักรก็น่าจะเป็นเครื่องจักรที่ผลิตและทำกระดาษนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เครื่องมือยัง อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ ผมเห็นครั้งแรกก็รู้สึกโอ้โหแบบ มันตื่นตานะครับตื่นตาตื่นใจมันใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะเข้าไปด้านในได้นะครับแต่ผมไม่ได้เข้าไปนะฮะก็เลย ถ่ายแค่บริเวณรอบนอกนะครับเพื่อนๆก็ เปิดทุกวันนะครับเพื่อนๆถ้าใครจะมาเที่ยว โรงงานกระดาษร้างนะครับที่จังหวัด กาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆก็มาได้ตลอด เวลาเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทางด้านประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ ของที่สมควรจะน่าอนุรักษ์ไว้นะครับ ควรอนุรักษ์ไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆโรงงานกระดาษร้างจังหวัด กาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผม กรมชวนไปเที่ยว ต้องขอตัว ไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ